ผมอยากจะมีงอน
พากันอัดแล้วครับหนึ่งบั้ง พี่น้อง โทรศัพท์ก่อน เคาะออกมาดูผลงานกัน นี่เพิ่นอัดบั้งใหญ่
บ่ได้อัดบั้งใหญ่โดนสิบ่มีหงอนบ่น้อ
เพิ่นอัดบั้งใหญ่ มื้อนี้อัดบั้งใหญ่เบิ่งดู โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงยาวอาดลาด
งามบ่ล่ะ
มีบ่หงอน
อืม
อัดบ่ใส่น้ำเนาะ เป็น
คือบั้งใหญ่เด้อ
ใหญ่ยังดี
หัวมันไหม
หือ งามอยู่
หัวก็ปีเลยเตี้ยถึงนั่น
หัวมันบ่ขึ้นตัวนี้
มันหัวบ่ขึ้นตอนนั้น มันเป็น
หัวก็บ่ขึ้นวะ ใต้เด้เนาะ ขนาดบ่เคาะใส่นี่
ใช่
ทรายมันละเอียดโพดบ่ เจ้าผสมอันนั้นบ่คั่น ยาวอาดลาด
งาม บ่งามแต่หัว
หัวบ่ปูปานใด หัวต้องเอาส่ำหมู่เลยบ่ เมตรเท่าใด
เมตร 9 อะ
พุ้นน่ะ อย่าแม่นเมตร 10 วะ
เมตร 9
เมตร 10 พุ้นแล้วบ่ล่ะ
เมตร 10 เอาปานนี้แหละ
ก็บั้งไฟแสน
ไฟสี่เหล็กเนาะ ได้ 8 โล โอ้ 8 โลพอดี
เป๊ะเลยบ่ มันบ่อ้วนดอกบั้งของหัน
ไฟยาวเมตร 10 มันต้องได้ 8 โล 2 โล 3 มันก็เป็นแสน งามครับ
บังที่สองกำลังจะเริ่ม เทียแล้วก็ทุ่มหนึ่งพอดี แต่ละบังนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ได้หนึ่งบังแล้ว
หัวที่หนึ่งเนี่ยอัดไปเลยสัก28หัวที่สองเนี่ยเหยียบ300กว่าไปเลย แต่ข้อก็300กว่าคือกัน กลัวเบิดข้อแล้ว เบิดข้อแล้วก็ จังค่อยเริ่มผ่อนลงมา อย่างไรมัน เป็นเลยของต้องการให้เขาอัดครับ 1 2 3 4
ซุมมื้อคอนี่มันเป็นมื้อแห้ง
หนึ่ง
ลำต้นจั่งค่อย
เสียบบ่ได้ข้อมันย่อย
ใส่น้ำ
ต้นไปของ
เสียบปลั๊กว่ะ
ถอดออกบ่
เบิ่งสากใหญ่ สากนี่มันหนักแบกช่วยกัน
ครับพี่น้องค่ำมืดลงไปครับ บั้งที่สองครับผม สมมือเสร็จแล้วก็อัดเลยครับ สองบั้งครับ บั้งนี้ก็8 โลพิกัด8 โลพอดีครับพี่น้อง ลำตัวสวยงามครับแต่ว่า หัวอยากขึ้นหน่อยไปหน่อยครับพี่น้องหัวขึ้นหน่อย หัวขึ้นหน่อยครับ นี่ข้อครับเนี่ย สี่สักนี่ครับ ลงมานี่นับเห็นเลยชัดๆเลยครับ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ชัดๆเลยครับ คลอดแล้วพี่น้อง บั้งสุดท้าย บั้งที่สอง ไป เคาะไว้
เออ มาเคาะ เอา ยับทางเข้ามาเลย
ตามมันก็ได้ เออ นี่ อัดแรงดันหัวเพิ่มหน่อยหนึ่งครับ แรงดันส่วนหัวเพิ่มนะครับ เบิ่งหน้าตาออกมามันสิเป็นแบบใด ให้มันขึ้นหัวกว่านี้จักหน่อยครับ ความยาวเมตร 10 ครับ ออกนอกโลกไปเลย ออกนอกโลกไปเลย ลุ้นเบิ่งหัวดู มันสิงามบ่
ใช่ งามอยู่
ท้ายมันงามซุบั้งอยู่แล้วล่ะ ท้ายมัน หัวขึ้นบ่ เออ ทรงขึ้นอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา โอ้ย บ่ขึ้นคือเก่าครับ เป็นนำทราย แสดงว่าทรายบ่อนี้อัด ตะกี้อยากให้มันลำโตน้อย <laughs> ซุมื้อนี้อยากให้มันลำโตใหญ่ เออ แต่ว่างามกว่าบั้งนั้นเด้ ขึ้นกว่าบั้งนั้นเด้ ข้อขึ้นกว่า งามอยู่ครับ งามอยู่ น้ำหนักน่าจะหลายกว่าบั้งนั้น เอ้า เจียนหางดูหำ เจียนดากมัน ไอ้นนท์ เจียนดากมันมาชั่งเบิ่งดู ตัดให้มันไกลๆเถียดไว้ก่อนเด้อ แต่ว่าถามว่าเน้นบ่พี่น้อง เรื่องน้ำหนักเนี่ยก็บ่ได้เน้นปานใดนะครับ เพราะว่าพิกัดนี้มันก็ถือว่าคักแล้วล่ะ มื้อนั้นจูดไป 8 โลหนึ่ง ความยาวเมตร เมตร 8 หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
เฮ้
เออเอาอันนั้นก็ได้
8 โลหนึ่ง
กัดได้ พอดีเป๊ะเลย
หัวเห็นอยู่นิดหน่อย
หัวงามกว่าบังนั่นน้อยหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ครับ ความยาวมาวัดเบิ่งดู ไป รับเมตรวัดความยาวนู่น ได้เท่ากันมากับบังหัน บังหันเมตร10บ่
อืม
ได้
เมตร10
คือกัน
งาน
ส่ำกันเป๊ะ สวยงามครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่สัตว์ครับ สัมมนำเหมือข้อว่าเบิดเลยแถมอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> แถมอีกหน่อยหนึ่งครับเป็น เหมือลำโตมันนี่ครับใส่ตรงนี้ ใส่ก่อนครับ โอ้ใส่ที่หลังเวลาเราเทลงไปมันสิลงก่อน ได้คือเก่าครับ จุดสตาร์ทมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องบั้งไฟ เนี่ยประมาณนี้ครับ จุดสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ครับจุดสตาร์ท ข้างใต้กับไม้ลงข้างเทิงกับพลอยไหม้ขึ้นไป ไหม้ขึ้นมาแต่ว่าไอ้บั้งไฟซีเหล็กครับเหล็กมันจะอยู่ตรงนี้ครับเหล็ก นี่ครับเห็นปะผมเฮ็ดไว้ โอ้ยคู่งานวันเกิดครับ เนี่ยงานวันเกิดซุปเปอร์ยาวปีนี้ <laughs> บ่จูดดอกครับเค้ก นี่ล่ะสิจูดบั้งไฟนี่ล่ะ
เส้นสองเหลี่ยม
งานวันเกิดครับ วันที่ เดือนพฤศจิกายนครับผม เนี่ย โอ้ หนึ่งคู่ สวยๆเลยครับ ลำตัวบินออกนอกโลกไปเลยครับ ออกนอกโลกไปเลย นี่ครับบั้งไฟห้าเหล็กนะครับ บั้งไฟสี่เหล็ก นี่ครับ มันจะประมาณนี้ครับผม นี่ยอด หูยอดผมนะครับ มาฮอดนี่ นี่มันสตาร์ทครับผม ประมาณนี้ แล้วแต่ครับผม ไปล้างเบิ่งก่อนนะครับ มันสิแฮงสิค่อยนะครับ ส่ำใด เฮาก็ปรับได้ตามนั่น แต่ว่าปรับได้บ่หลายครับพี่น้อง แต่ว่าบั้งก่อนที่ผมจูดมา มันอยากออกโตอ่อนจักหน่อยนะครับ เพราะว่าฮูตรงนี้ผม มันน้อยเกินไป ทีนี้ชุดนี้สิ ฮูนี่สิใหญ่ขึ้นมานะครับ ฮูไฟนี่ครับ ตรงนี้ครับ อย่างฮูปกติเลยนะครับ แล้วก็ล้างโดนไปหน่อยนะครับผม กับมือแบบเดียวกันนะครับผม มือแบบเดียวกัน บินออกนอกโลกไปเลย หัวงามกว่า หัวที่สอง ว่าขึ้นกว่าครับ นี่ละ เอาสเต็ปส่ำบั้งที่สองนี่ละ รุ่น